สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับเราหน้าทางช่องบ่าวแบงค์จอมยุทธชายแดนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ตลาดบ้านแหลมนะครับ เอาหมากมาส่งนะครับผมนี่ครับ โอ้ดูครับรถ ฝั่งนู้นรถเขมรครับเขาใส่ โอ้อายเลยครับรถไทยอาย นี่เดี๋ยวเจอครับ เดี๋ยวเจอจอมยุทธชายแดน อันนี้ก็ลงของนะครับรถรั้ว อันนี้รถฝั่งนู้นนะครับ โอ้เนี่ยเพิ่งเห็นรถ เคยเจอแต่อยู่ใน TikTok นะครับเจอที่ว่าอยู่ในช่อง ไหนนี่แหละที่เขาถ่ายดูนะครับ ว่ารถ ฝั่งนู้นนะครับ เขาขนกันแบบทีละสิบตัน นี่เพิ่งมาเจอครับรถ ฝั่งนู้นนะครับนู่นครับเป็นรถตู้นะครับ แบกข้างบนด้วยดูล้อเขาครับ เป็นล้อคู่ เออน่าชมน่าชม เคยเห็นแต่อยู่ในรูปใน เพจนะครับ ที่เขาเอาลงนะครับ เรามาเจอตัวจริงโอ้โห รถรั้วนี่อายครับ นี่ครับ เราเพิ่งมาถึงนะครับ เราออกมาแต่เมื่อคืนแล้ว ฝนตกอยู่ นะครับ ฝนตกอยู่ ช่องตะโกนะครับ เขาตะโก ตาพระยานะครับจอดนอนอยู่ตรงนั้นนะครับ เมื่อคืน เพิ่งออกมาสายๆนี่เองครับ มาถึงก็ลงเลยครับผมหมากสวยๆครับนี่ครับ นี่ครับเขากำลังลงนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็ทุบนะครับ อ่าเขาเรียกว่าไม่ได้ทุบนะเขาเอา ถอดเมล็ดมันนะครับ ถอดหนังมันอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้เราก็ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่เพิ่งใส่มา อ่า นี่ครับเขาทุบอย่างนี้ตีตีตีนะครับ ตีตีทุบทุบ เพื่อให้เมล็ดมันหล่นออกนะครับ ให้มันเหลือแบบนี้ ทุบออกนะครับ เขาเรียกว่าตีสะบัดให้มันหล่น ในของเราก็ กำลังเอาลงจากรถครับ เราอยู่จันทร์นะวันนี้ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรกลับนะครับ ด่านบ้านแหลมนะครับวันนี้ ใครมีงานก็ส่งมาได้นะครับ ฝั่งโน้นรถรั้วก็เก็บผ้านะครับมาลงของเสร็จแล้วนะมาถึงก่อนเรา เขาน่าจะเอาไปเอาไปตากหรือเปล่านะครับเอาไปตากไอ้เขียวๆนั้นเอาไปขายนะครับ แต่อันนี้น่าจะเอาไปตากนะครับ ตากแห้งใช่ไหม เขาแกะออกแบบนี้นะครับ ดูทำเหมือนง่ายนะแต่ไปทำจริงๆแล้วไม่ใช่นะ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ คอคอออก โอ้กระเด็นกระดอน อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องพักนะครับนะครับโซนฝั่งนี้เป็นห้องพักนะครับ ห้องพักนะครับ ห้องพักอ่า อ่าพวกเฒ่าแก่นะครับเฒ่าแก่ที่เขารับซื้อนะครับเขาจะน่าจะซื้อหรือเปล่าซื้อหรือเช่าหรือเปล่านะ เราก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> นี่ครับ เออเปิดนะครับวันนี้เรามามาจากกันทรลักษ์นะครับ อำเภอกันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับมาส่งที่ด่านบ้านแหลมนะครับวันนี้ จบภารกิจเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็หางานกลับครับ ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรกลับนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม